สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้จะพาทุกคนมาทานอาหารเช้ากันค่ะ เริ่มต้นด้วยตรงนี้เลยนะคะ เป็นน้ำค่ะ มีน้ำเปล่าเย็นๆ และน้ำอัญชันมะนาวค่ะ ก่อนจะทานอาหารเช้า เราก็มาล้างมือด้วยเจลก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแก้วสำหรับน้ำดื่ม ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ จาน ถ้วย ช้อนส้อมและช้อนสั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเติมข้าวต้มและข้าวผัดค่ะ ทั้งพริกป่นน้ำส้มน้ำตาลน้ำปลาค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นข้าวผัดกุ้งค่ะ มีหอมใหญ่ มีแครอท มีกุ้งนะคะ ตรงนี้ทัพพีสวยๆกันไปเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้มนะคะ เราแยกน้ำแยกข้าวค่ะ อันนี้เป็นข้าวสวยร้อนๆกับน้ำซุปร้อนๆนะคะ มาดูน้ำซุปกันค่ะ นี่น้ำซุปสีสวยน่าทานไหมคะ น้ำซุปกำลังร้อนๆเลยค่ะ มีมันลอยบนหน้าผิวหน้าเลยนะคะ อยู่ในหม้อสวยๆกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องข้าวต้มค่ะ มีกระเทียมเจียว มีผักชีหั่นละเอียด แล้วก็มีขิงค่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้เป็นเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุง ไม่ใช่เครื่องปรุงข้าวต้มนะคะ เป็นเครื่องปรุงเมนูอื่นค่ะ มีพริกไทย มีซอสแม็กกี้ ซอสพริก และซอสมะเขือเทศค่ะ ตรงนี้เป็นผลไม้ค่ะ เป็นกล้วยหอมใบงามๆกันเลยค่ะ มีผักสลัดนะคะ แต่งหน้าด้วยมะเขือเทศราชินีค่ะ สวยๆกันไปเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำสลัด มีสองแบบเลยค่ะ แบบน้ำสลัดน้ำข้นกับน้ำสลัดแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ สลัดงานะคะ อันนี้เป็นไก่ค่ะ ที่เอาไว้ทานกับข้าวต้ม หรือใส่ในสลัดก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกหั่นแบบสวยๆ เรียงจัดสวยๆในจานถาดไม้ สวยๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแฮมค่ะ ดูสิคะแฮม จัดวางสวยงามไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของนมข้นค่ะไม่ใช่นมข้นขออภัยค่ะ นมสดค่ะ อยู่ในเหยือกสวยใสไปเลยค่ะ คู่กับซีเรียลนะคะ ไว้ทานคู่กับซีเรียล อันนี้เป็นเตาปิ้งขนมปังค่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการชงกาแฟค่ะ ถ้วยกาแฟจานรองช้อนอย่างสะอาดไปเลยค่ะ มาดูด้านนี้ไข่ดาว ว้าว ดูไข่ดาวของเรา วางสวยงามไหมคะ ทอดสวยๆไปเลยค่ะ ทอดไม่มีไหม้ไม่มีเสียเลยนะคะ ดูไข่ดาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห น่าทานกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ตักไข่ดาว ขนมปังค่ะ เราก็เอาไปวางปิ้งไว้บนเตาขนมปังเมื่อกี้นี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนเครื่องดื่มชงร้อนนะคะ มีทั้งกาแฟ กาแฟ 3 in 1 กาแฟดำ มีโอวัลติน มีชานะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มีคอฟฟี่เมทไว้ให้ค่ะ รวมทั้งนมข้นด้วยค่ะ จุดนี้ก็มีเจลไว้ล้างมืออีกจุดหนึ่งนะคะ นี่เลย กดน้ำร้อนใส่ได้เลย มาชงกาแฟกันเลยค่ะ สักแก้วหนึ่ง แล้วเราจะไปเลือกนั่งโซนไหนก็ได้นะคะ จัดแบบคาเฟ่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะเรานะคะ น่านั่งไหมคะ ชมวิว ต้นไม้สวยๆ วิวรีสอร์ทกันไปเลยค่ะ นี่นั่งชิลๆตรงนี้เลยนะคะ ตักอาหารมาทาน นั่งทานตรงนี้เลยค่ะ มาครอบครัวใหญ่หลายคนก็นั่งโต๊ะยาวใหญ่ตรงนี้ไปเลยค่ะ นั่งชมสนามหญ้าหรือจะไปถ่ายไปนั่งที่สนามหญ้าก็มีโต๊ะนะคะ โต๊ะอยู่โซน outdoor ค่ะ ตรงนู้นมีโซน outdoor มีเก้าอี้มีโต๊ะวางไว้ให้ หรือจะไปนั่งที่เรือนนู้นก็ได้นะคะ หลังเขียวนู้นก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ มารีวิวอาหารเช้าให้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการทานอาหารเช้านะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยค่ะ สวัสดี